สวัสดีครับ นี่เลยคันสปิ๋วสวยๆ จากทาง IWA นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า IWA นะครับ ULTRALIGHT นะน่าใช้มากเลยตัวนี้นะครับ จะเป็นคันสปิ๋วตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าสเปคจัดหนักจัดเต็มนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับ ออปชันเนี่ยใส่มาเยอะเลยตั้งแต่ไกด์นะครับ ที่เป็นไกด์ฟูจินะครับห้อยป้ายมาแบบนี้เลยฟูจิแท้นะครับตอกมานี่โลโก้ฟูจิแบบนี้แท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับด้ามเนี่ยเคลือบแล้วนะครับ เป็นด้ามก๊อกเคลือบแล้วจากโรงงานสวยๆแบบนี้งานเนียนนะครับ
Wow.
blank ที่ให้มานะครับจะเป็นสีลายเขียวๆฟ้าๆอย่างนี้เวลาออกแสงและเท่มาก ตัวคันนะครับมีตั้งแต่ เจ็ด ฟุต แปด ฟุต และก็ เก้า ฟุตนะครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานคันนะครับไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะกำลังดีแบบนี้เลยเหมาะสำหรับงานสปิ๋วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะเขียนเลยว่า weight สายเนี่ยจะอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า ปอนด์นะครับ แล้วก็ weight เหยื่ออยู่ที่ประมาณ สิบ นะครับถึง สามสิบ กรัม ตอบโจทย์การใช้งานงานสปิ๋วเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับคันสปิ๋วนะราคาหลักร้อยคุณภาพดี อย่างแบรนด์ IWA นะครับน้าไทยแนะนำเลยว่าเจ้ารุ่น ULTRALIGHT เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ คันสองท่อนนะครับพกง่ายไปกับเราได้ทุกที่นะครับ สนใจจัดได้เลยนะครับในตะกร้า TikTok กับ IWA ULTRALIGHT ครับ ขอบคุณครับ